สวัสดีครับ เรามีตารางสินค้าซึ่งแยกแบรนด์ตามรายบรรทัดเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ทีนี้เราต้องการกรุ๊ปรวมชื่อแบรนด์แยกตาม item อย่างเช่นสมาร์ทโฟน ตอนนี้มี 3 บรรทัดนะฮะ มี Apple Xiaomi แล้วก็ Motorola เราต้องการให้ข้อมูลรวมกันกลายเป็นบรรทัดเดียว และเชื่อมด้วยเครื่องหมายคอมมาแยกตามแบรนด์แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะใช้ Power Query ทำได้ยังไงบ้าง ตารางข้อมูลตารางนี้นะครับ ลักษณะข้อมูลเป็น Table อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะเอาเข้า Power Query โดยไปที่ Data แล้วก็ From Table ตรงนี้นะครับ เปิดขึ้นมา ตอนนี้เรามาอยู่หน้าของตัว Power Query แล้วนะครับ สังเกตนิดนึงนะครับ ตรง Apply Step ตรงนี้นะฮะจะมีอยู่1 step ชื่อ Source นะครับ ถ้าของใครมีอีก step หนึ่งชื่อ Change Type หน้าตาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวทำให้ดูนะฮะไปที่ transform Detect ของบางคนอาจจะเป็นลักษณะนี้มี2 step นะฮะ มี Change Type ด้วยนะฮะ Change Type คืออะไร Change Type ก็คือ step ที่มัน detect ตัว column type นะฮะ auto ขึ้นมา สังเกตว่าตรงนี้นะฮะ category มันบอกว่าประเภทข้อมูลเป็น text item ประเภทข้อมูลก็เป็น text แล้วก็ brand item นี้เป็น text เหมือนกันนะฮะ step นี้เรายังไม่เอานะฮะ เราลบทิ้งไปนะฮะ ขั้นตอนแรกนะครับ ตอนนี้เหลือ step เดียวแล้วนะฮะ ขั้นตอนแรกเราจะgroup by นะฮะ โดยที่เราจะไปที่ Home นะครับ แล้วเราเลือก 2 คอลัมน์ก็คือคอลัมน์ Category แล้วก็ Item กด Ctrl ค้างไว้นะครับ แล้วก็เลือก Item แล้วก็ไปที่ Home แล้วก็ Group by ตรงนี้นะครับ กด Group by ขึ้นมา จะมี Pop up ขึ้นมานะฮะ มันก็จะบอกว่าส่วนนี้ก็คือส่วนที่เราจะ group โดยใช้คอลัมน์อะไรบ้าง ตอนนี้เราสั่งให้ group ตามคอลัมน์ Category แล้วก็คอลัมน์ชื่อ Item นะฮะ พอ group ตามคอลัมน์เสร็จจะให้ทำอะไรต่อ ก็จะมี Operation ตรงนี้นะฮะ Operation มีอะไรบ้างนะครับ อาจจะเป็น sum ก็ได้ เป็น average ก็ได้ max min อะไรต่างๆ ก็ได้ในกรณีที่เป็นตัวเลขนะฮะ ในที่นี้ผมขอเป็น all row นะฮะ โดยผมตั้งชื่อคอลัมน์ใหม่ที่จะเกิดขึ้นเป็นคอลัมน์ all นะฮะ กดโอเคตรงนี้เลยนะฮะ ตอนนี้ข้อมูลถูก group เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเหลืออิเล็กทรอนิกส์แค่ 3 บรรทัด แล้วก็ Clothing 3 บรรทัด แล้วก็ Beverage อยู่ 3 บรรทัดนะฮะ ข้อมูลของแต่ละบรรทัดที่เกิดขึ้นในคอลัมน์ all นะฮะ ข้อมูลจะเป็น table โดยที่ใน table นั้นจะประกอบด้วยข้อมูล ซึ่งตรงกับ item อย่างบรรทัดแรกตรงนี้เป็นสมาร์ทโฟน มันก็จะ group table นี้เฉพาะสมาร์ทโฟนออกมานะฮะ เป็นแบบนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นคำสั่งที่เป็นการ group by ที่เราบอกว่าเป็น all row นั้นหมายความว่าเราเอาทุกคอลัมน์ที่อยู่ในกลุ่มนั้นออกมา โดยที่เราไม่ทำการคำนวณอะไรใด ๆ เลยนะฮะ ขั้นตอนถัดมานะฮะ เดี๋ยวเราจะสร้างคอลัมน์อีกคอลัมน์หนึ่งขึ้นมานะฮะ เพื่อเราจะเอาคอลัมน์ที่เกิดขึ้นใหม่เนี้ยเป็นคอลัมน์ที่แสดงผลการรวมกันของชื่อแบรนด์นะฮะ สร้างคอลัมน์ใหม่โดยที่ไปที่ add column นะฮะ กรณีนี้ไปที่ custom column เราต้องการคอลัมน์ที่ชื่อ all นะฮะ เรากด ดับเบิลคลิกตรงนี้จะมี all ขึ้นมา ผมตั้งชื่อนี้เป็น brand merge แล้วกัน brand merge ออกมาแล้ว ข้อมูลคอลัมน์ brand merge กับคอลัมน์ all จะเหมือนกันหมดเลยนะฮะ เพราะว่าเราใช้คำสั่งสร้างคอลัมน์ brand merge โดยที่ให้มันเหมือนกับ all ตรงนี้นะฮะ ถัดมานะฮะ เนื่องจากข้อมูลในคอลัมน์ brand merge ตัวนี้มันเป็น table อยู่ แล้วมันประกอบด้วย 3 คอลัมน์ แต่คอลัมน์นี้เราไม่เอา คอลัมน์ item เราก็ไม่เอา เราจะเอาอยู่คอลัมน์เดียวก็คือคอลัมน์ชื่อแบรนด์ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะกลับไปที่ตัว mcode เมื่อสักครู่นะฮะ แล้วเราจะไปแก้ข้อมูลว่าเราจะเอาคอลัมน์แบรนด์คอลัมน์เดียวนะเรากลับไปโดยที่ไปที่ add custom แล้วก็กดเครื่องหมายเกียร์ตรงนี้ pop up ขึ้นมานะครับ พิมพ์เข้าไปว่าเราจะเอาคอลัมน์แบรนด์ก็คือเปิดวงเล็บก้ามปู แล้วก็คำว่าแบรนด์แล้วก็ปิดวงเล็บ กดโอเค ข้อมูลเหลือคอลัมน์เดียวแล้วก็คือคอลัมน์ชื่อแบรนด์นะฮะอยู่ตรงนี้นะฮะสังเกตว่าลักษณะข้อมูลเปลี่ยนไปแล้ว จากข้อมูลเดิมที่เป็น table ตอนนี้มันกลายเป็น list แล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ เราจะ expand ข้อมูลของคอลัมน์นี้ออกมานะครับ ไปที่คอลัมน์ merge นะครับ แล้วก็ไปที่ปุ่มเครื่องหมายลูกศรตรงนี้กดออกมา แล้วก็เลือกไปที่ extract value มันก็จะถามว่าจะ extract value เนี้ยจะคั่นด้วยเครื่องหมายอะไรนะก็มีให้เลือกหลายอย่าง มี colon มีคอมมา มี semicolon มีอะไรต่างๆนะฮะเราเลือกเป็นคอมมา กดคอมมาตรงนี้นะฮะ กดโอเค เรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่ผมว่าแบบนี้มันไม่ค่อยสวยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเครื่องหมายคอมมาแล้วมันก็ตามด้วยชื่อแบรนด์ถัดไปเลย ผมอยากได้คอมมาเว้นวรรคแล้วก็ชื่อแบรนด์ แล้วก็คอมมาเว้นวรรคแล้วก็ชื่อแบรนด์นะฮะ เรากลับไปแก้กันนะ เราไปที่ extract value ตรงนี้นะครับ กดที่เครื่องหมายเกียร์ จากคอมมาตรงนี้นะฮะ เราเปลี่ยนเป็น custom แล้วก็เราใส่เครื่องหมายที่เราต้องการไปก็คือคอมมาและเว้นวรรคหนึ่งครั้ง กดโอเค ตอนนี้เราได้เครื่องหมายคอมมาและก็เว้นวรรคตามต้องการแล้วนะครับ คอลัมน์ all ไม่ใช้แล้ว เราคลิกขวาแล้วก็ remove เรียบร้อยนะครับ ได้ 3 คอลัมน์ตามที่ต้องการเรียบร้อยแล้ว วิธีนี้นะครับมันมีข้อเสียอยู่นิดนึงก็คือมันมีคอลัมน์ที่ชื่อว่า all ขึ้นมาคอลัมน์หนึ่งพอเราใช้เสร็จปุ๊บเราก็ต้องมี step หนึ่งที่ไปลบคอลัมน์ all ทิ้งนะฮะ step ตรง apply step ฝั่งนี้นะฮะมันก็เลยค่อนข้างยาว เรามีอีกวิธีหนึ่งนะฮะก็คือการสร้างคอลัมน์ที่เป็นแบรนด์ merge ตรงๆขึ้นมา แต่ว่าเราต้องมีความรู้ mcode นิดหน่อยนะฮะเดี๋ยวเรามาลองทำวิธีนี้กันนะตอนแรกเราไปสร้าง table ใหม่ขึ้นมาอีก table หนึ่งก่อน ผมไปที่ table นี้นะฮะแล้วก็ผม duplicate ออกมา กด duplicate ตรงนี้นะผมตั้งชื่อว่าเป็น mcode นะฮะจาก apply step ตรงนี้ 4 ตัวผมจะลบออกนะโทษที4ตัวนี้ 1 2 3 4นะจะลบออก วิธีลบ ทำได้แบบนี้นะฮะลบทีละอันก็ได้หรือ จะไปที่อันบนสุดที่เราต้องการลบนะฮะแล้วก็คลิกขวา แล้วก็ delete until end เลยนะฮะกด delete เรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้เหลืออยู่1 step เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกทำเหมือนเดิมนะครับ เราไปที่ Category แล้วก็ Item นะครับกด Shift ค้างไว้แล้วเลือก Item ไปที่ Home แล้วก็ไป Group by Group by นะฮะเลือก Add Group เป็น Category แล้วก็ Item นะฮะ Operation เหมือนเดิมเป็น All Row ทีนี้ ตัวนี้เราจะไม่สร้างคอลัมน์แล้วก็ลบทิ้งแล้วนะฮะเราจะคอลัมน์นี้ใช้เลยเพราะฉะนั้นเราตั้งชื่อเป็น Brand Merge ตั้งแต่แรกเลยนะฮะ กดโอเค ข้อมูลมาเหมือนเดิมแล้วนะฮะตอนนี้ ก็คือ ที่ Brand Merge จะมีคอลัมน์จะมี Table อยู่1 Table ข้อมูลใน Table ก็คือ มี3คอลัมน์นะครับ ทีนี้เราเข้ามาดูที่ mcode ตัวนี้นิดนึงว่า มันมีอะไรนะฮะ mcode ประกอบด้วยส่วนแรกก็คือ คำสั่ง groupby นะฮะโทษทีครับคำสั่ง table.group นะฮะซึ่งเกิดจากการทำ groupby ตรงนี้นะครับ แล้วก็อันที่2ก็คือ sort นะฮะก็คือสเต็ปก่อนหน้า แล้วก็ถัดมาก็คือก้อนนี้ เป็นชื่อคอลัมน์ ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ ถัดมา ก้อนนี้นะฮะ ก็คือคำสั่งที่สร้างคอลัมน์นี้ขึ้นมา แล้วก็ต่อท้ายด้วย table type ก็คือส่วนนี้นะฮะ มี3คอลัมน์ก็คือ category item แล้วก็ brand นะฮะตรงกัน3ตัวนี้นะเป็นการระบุ type ของข้อมูล ส่วนที่เราจะเปลี่ยนแปลงได้นะฮะตอนนี้ก็คือ table type ตอนนี้เราไม่ใช้นะครับผมขอลบทิ้ง จะลบก้อนนี้ทิ้งนะครับก้อนที่อยู่ในเครื่องหมายก้ามปู แล้วก็ คำว่า table type นะครับเพราะมันเป็นส่วนเดียวกัน พอลบ table type ออกปุ๊บ คอมมาตรงนี้ไม่ต้องใช้แล้วลบออก กด enter ข้อมูลไม่เปลี่ยนแปลงอะไรนะฮะ ถัดมานะครับ สิ่งที่เราจะลบได้อีกอย่างหนึ่งก็คือเครื่องหมายปีกกาที่ตอนนี้มันซ้อนกันอยู่2ชั้นนะฮะ ซ้อนกันอยู่2ชั้นตรงนี้ นี่ตรงนี้ เราเอาออกคู่หนึ่งได้ให้เหลือชั้นเดียวพอ สาเหตุที่มันซ้อนกันอยู่2ชั้นตรงนี้ ขยายความนิดหนึ่งละกัน มันคืออย่างนี้นะฮะ มันคือแบบนี้ จริงๆแล้วข้อมูลชุดนี้นะครับ มันเป็นการสร้างคอลัมน์พวกนี้เกิดขึ้นมานะฮะ 1ชุดก็คือ1คอลัมน์ อันนี้มี1 2 อันนี้ก็1และ2 ทีนี้ในกรณีที่มันมีมากกว่า1คอลัมน์เนี่ย มันจะต้องครอบด้วยเครื่องหมายปีกกาก่อน แล้วก็แต่ละคอลัมน์ก็ค่อยมีปีกกาครอบย่อยของมันอีกทีหนึ่งลักษณะนี้นะฮะ แต่กรณีนี้เคสนี้มันมีแค่คอลัมน์เดียวนะฮะ ก็คือเป็นแบบนี้ หน้าตาแบบนี้มันมีคอลัมน์เดียว เพราะฉะนั้นปีกกาที่มันซ้อนกันอยู่เนี่ยมันไม่จำเป็นนะฮะ เอาออกในชุดหนึ่ง ผมเอาออกแบบนี้นะฮะ ก็จัดหน้าสักครู่ เรียบร้อยแล้วได้แบบนี้แล้วนะฮะ ทีนี้ จากเดิมนะฮะ จากเดิมตรงนี้ เราเห็นว่า underscore ตรงนี้มันแทนค่าด้วย table นี้อยู่นะครับ และ table นี้เราต้องการคอลัมน์ชื่อแบรนด์ วิธีทำนะฮะ ใส่คอลัมน์ชื่อแบรนด์ตรงนี้ได้เลย โดยที่ใส่เครื่องหมายก้ามปูแล้วก็แบรนด์ กด enter เปลี่ยนมาเป็น list ของคอลัมน์ชื่อแบรนด์เรียบร้อยแล้วตรงนี้ ทีนี้ถัดมาไอ้ตรงเครื่องหมาย underscore ตรงนี้ไม่จำเป็นต้องใส่ มันละไว้ในฐานที่เข้าใจได้ ลบทิ้งได้เลย กด enter สังเกตว่ามันเหลือแค่ step เดียวแค่ตรงนี้ แต่ว่าเราได้ list ที่เป็นชื่อแบรนด์เรียบร้อยแล้วนะฮะ วิธีถัดมาก็ expand ออกมาจากที่เราอยากได้เมื่อสักครู่นะฮะ เมื่อสักครู่เราใช้วิธี custom แล้วก็ comma แล้วก็เว้นวรรคกดโอเค ได้ข้อมูลที่ต้องการแล้ว โดยใช้แค่ 3 step นะฮะ เปรียบเทียบจากเมื่อวิธีสักครู่นี้ มีถึง 5 step ด้วยกันตรงนี้นะฮะ สั้นกว่ากัน อันนี้คือวิธีการที่เรารู้มีความรู้เรื่อง mcode นะฮะ มันก็จะทำให้การทำงาน Power Query มีความยืดหยุ่นมากขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะฮะ แล้วก็ step ต่างๆ มันก็จะกระชับมากขึ้นด้วยนะครับ ขอแถมนิดนึงนะครับ จากคอลัมน์ merge ตรงนี้นะที่เราสร้างขึ้นมา ตอนนี้มันคั่นด้วยเครื่องหมายคอมมาแต่ผมอยากเปลี่ยนใหม่ ผมไม่คั่นด้วยเครื่องหมายคอมมาแต่ผมอยากให้มันขึ้นบรรทัดใหม่นะฮะ เรามาดูกันว่าจะทำยังไง เหมือนเดิมนะฮะ ผมขอ Copy ตัวนี้ Duplicate ออกมา แล้วก็เปลี่ยนเป็นตั้งชื่อเป็น line feed นะฮะ แก้นิดเดียวนะครับ ตรง extract value นะฮะ กดเครื่องหมายเกียร์กลับเข้าไปนะ จากเดิมเราเลือกเป็น custom แล้วก็ comma เว้นวรรคนะฮะ เราเปลี่ยนเป็นตรงนี้มาติ๊กตรงนี้นะฮะ ใช้ special selector character นะครับ แล้วก็ insert special ตรงนี้เลือกได้เลย กรณีขึ้นบรรทัดใหม่นะฮะ กดตรงนี้นะฮะ carriage return แล้วก็ line feed กดโอเค ก็จะได้แบบขึ้นบรรทัดใหม่นะฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะฮะ มันมีหลายแบบให้เราลองนะฮะ เราลองไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็ทาง custom ตรงนี้ด้วยนะฮะ ลองเลือกหลาย ๆ แบบดูนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ ถ้าใครชอบก็รบกวนกดไลค์กดติดตามให้นิดนึงนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งหน้า วันนี้สวัสดีครับ